สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ตามคำขอเนาะเพลงลูกอมไปฟังกันเลยในคืนที่ฟ้านเต็มไปด้วยแสงไฟเราเกอดกันและมองไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจสุดสายตามีแต่เรา เพืจะลองลอยและมอบความรักให้กันขอบคุณน,นี้ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจจากนี้ไปมีแต่เธอฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นฉัน่นไร ฉันก็รู้ใจของฉันจะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใหญ่ใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยค้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดา จะไม่มีความเงาเข้ามากลัไกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอดไปแม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจแต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป อเข้าใจใหู้่ภไปคนอย่างฉันฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป้นฉันไรแต่ฉันก็รู้หัวใจของฉันจะมีเพียงเธอรังเพียงแต่เธอ เธอรีรารักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอมันเป็นกุงเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้าฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจงไม่มีความเหงาเข้ามากลมกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นกุงเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอดไปครับก็จบลงไปแล้วนะตามคำขอเพลงลูกอมครับขอบคุณครับ